ผลการขับเคลื่อนปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมา นางสะอาดสวรรค์ชัยรบ อายุ 66 ปี ประกอบอาชีพเกษตรกร ปัจจุบันมีสมาชิกในครัวเรือน 3 คน ประกอบไปด้วยสามี และหลานชายอีก 2 คน ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และประถมศึกษาปีที่ 1
แต่ก่อนก็อาชีพทำนา ดำนาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนั่นล่ะหลานสองคนกับลูกชายไอ้ที่สมองบ่เต็มปานใดนั่นล่ะ อันนี้ก็บ้านก็มุงสังกะสีแอมสังกะสี หลังจากป่วย แล้วก็ทำงานเองก็บ่ได้ ก็ มีทำงานได้ผู้เดียวเลี้ยงครอบครัว ก็รายได้ก็ตกต่ำ ก็ลำบาก ทั้งอำเภอทั้งกาชาดเพิ่นก็มาซอยซ่อมแซมบ้าน ฝาบ้านก็ดี ซ่อมแซมแข็งแรงดี แข็งแรงขึ้น สุขภาพ ก็เคยเป็น ก็มาดีขึ้น ก็มีอสม.มาดูแล แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านมาคอยถามทุกข์สุข นอกจากนี้ทั้งอำเภอเพิ่นก็ให้พันธุ์ผักมาปลูกแล้วแม่งัวมาเลี้ยง ก็ได้ออมกองทุนแม่บ้าน หมู่บ้านกองทุนหมู่บ้านลืม <laughs> หลานก็ได้ทุน ก็ได้เสื้อผ้าดีๆได้เรียนได้หนังสือพอได้ไปเรียนนำหมู่ ขอบคุณทั้งอำเภอเพิ่นมาซอยแล้วก็กาชาดเพิ่นมาซอย ทำให้ชีวิตดีขึ้น มาช่วยเหลือทุกอย่างขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ